เงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 ออกรอบแรกแล้ว คุณพร้อมจะจัดการเงินเดือนเดี๋ยวนี้หรือยัง เริ่มต้นกับเรื่องเงินเดือน เมื่อเร็วๆนี้ เงินเดือนข้าราชการสำหรับตุลาคม 2568 ได้ออกรอบแรกแล้ว ซึ่งเป็นเงินเดือนที่รัฐบาลจ่ายตามกำหนดทั่วประเทศคนทำงานราชการและลูกจ้างประจำทั้งหลายต้องการรู้ว่าเงินเดือนจะออกวันไหนและวิธีการจัดการเงินเดือนอย่างไรให้เหมาะสม กำหนดการจ่ายเงินเดือน กรมบัญชีกลางได้ออกกำหนดวันโอนเงินเดือนตุลาคม 2568 อย่างชัดเจนแล้ว ซึ่งแบ่งเป็น2รอบเพื่อให้ข้าราชการมีความสะดวกมากขึ้น โอนรอบที่ 1 จ่ายเงินวันที่ 16 ตุลาคม 2568 โอนรอบที่ 2 จ่ายเงินวันที่ 28 ตุลาคม 2568 นโยบายการเลือกรับเงินเดือน 2 รอบ นโยบายการจ่ายเงินเดือนข้าราชการ 2 รอบต่อเดือนเป็นไปตามความสมัครใจของข้าราชการและลูกจ้างประจำซึ่งสามารถแจ้งความประสงค์ได้ปีละ1ครั้งในช่วงเวลาตามที่กำหนด ช่วงเวลาการยื่นเอกสาร วันที่ 1-15 ธันวาคมของทุกปี สถานที่ยื่นเอกสาร ส่วนราชการที่สังกัด การแสดงความประสงค์จะมีผลบังคับใช้สำหรับการรับเงินเดือนหรือค่าจ้างตั้งแต่เดือนมกราคมของปีถัดไปผู้ที่ไม่แสดงความประสงค์รับเงินเดือน2รอบจะได้รับเงินเดือนในรอบที่2ของเดือนนั้นเพียงครั้งเดียว ปฏิทินจ่ายเงินเดือนข้าราชการ 2568 เดือนตุลาคม 2568 โอนรอบ 1 วันที่ 16 ตุลาคม 2568 โอนรอบ 2 วันที่ 28 ตุลาคม 2568 เดือนพฤศจิกายน 2568 โอนรอบ 1 วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 โอนรอบ 2 วันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 เดือนธันวาคม 2568 โอนรอบ 1 วันที่ 16 ธันวาคม 2568 โอนรอบ 2 วันที่ 25 ธันวาคม 2568 คำถามสำหรับคุณ คุณเคยเลือกรับเงินเดือน2รอบต่อเดือนเหรอ ถ้าเคย คุณพบว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง คุณคิดว่าการเลือกรับเงินเดือน2รอบนี้มีข้อดีและข้อเสียอย่างไร มีความเห็นอย่างไรต่อการจัดการเงินเดือนอย่างนี้ คุณคิดว่าการแบ่งเงินเดือนเป็น2รอบนี้มีผลกระทบต่อการจัดการเงินของข้าราชการอย่างไร มีข้อเสนอแนะหรือคำแนะนำใดๆที่คุณเห็นว่าจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการจัดการเงินเดือนได้มากขึ้น อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในบทความนี้เพื่อให้เราได้รับข้อเสนอแนะและคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์ในการจัดการเงินเดือนอย่างเหมาะสม